รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
NBT เรามีข้อมูลมากมาย ที่พร้อมจะช่วยคุณ หากคุณมีเรื่องใดที่คิดไม่ออก ก็บอกมาทางนี้ เราตั้งมั่นตั้งใจพร้อมเดินร่วมทาง อยู่เคียงข้างคุณ หากคุณกำลังมองหาที่ปรึกษา ที่เราอยู่ตรงนี้ แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT มีคำตอบครับ ทุกคำถามมีคำตอบทุกปัญหามีทางออกเช่นเคยกับรายการ NBT มีคำตอบครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนหรือว่าภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่จะทำให้เราสามารถที่จะแข่งขันได้ แต่ว่าหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญเลยก็คือเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ครับ การพัฒนาฝีมือแรงงานให้บุคลากรในตลาดแรงงาน โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยสามารถที่จะไปแข่งขันได้ในระดับโลก ก็ต้องมีการพัฒนา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองเนี่ยมีการขับเคลื่อนทั้งคนปกติที่เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงาน กับกลุ่มคนพิการรวมถึงเทรนด์กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยตอนนี้ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ มีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนฝีมือแรงงานในลักษณะไหนอย่างไรนะครับ วันนี้พูดคุยกับท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ ท่านเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจตครับ
โอ้โห พูดถึงว่า ฝีมือแรงงาน คนทำงานนี่ก็ถือว่าเป็นกลไกเป็นฟันเฟืองเล็ก ๆ ที่สำคัญที่จะพัฒนาประเทศของเราต่อไปในอนาคตนะครับท่าน
ครับ เป็นกลไกที่สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าต้องขับเคลื่อนด้วยคนอยู่แล้ว นะครับ ครับ
ครับผมเศรษฐกิจหลายคนบอกว่ามันต้องไปพึ่งเงินทุนไปพึ่งเทคโนโลยีอะไรต่างๆ แต่จุดเล็ก ๆ อย่างทรัพยากรมนุษย์เนี่ยก็ถือว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานพยายามที่จะขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง
ครับคือเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องของแรงงานเนี่ยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีภารกิจนะครับที่เราจะต้องพัฒนาฝีมือแรงงานคนในประเทศนะครับให้สอดคล้องกับตลาดแรงงานทั้งปริมาณและคุณภาพครับ
ครับผม
ตรงนี้เราก็จะต้องมีการ up skill re skill หรือ new skill ให้คนของเราตลอดเวลานะครับรวมถึงคนพิการด้วยที่คุณเจตได้นำเรียนท่านผู้ชมไปในโอกาสแรกเนี่ย คนพิการเราจะไม่ทิ้งเขานะครับเขาเป็นคนที่มีศักยภาพนะครับเราก็จะฝึกฝีมือแรงงานของเขานะครับเพื่อจะโชว์ให้เห็นนะครับว่าเขาเป็นคนที่สามารถทำงานได้ไม่ด้อยกว่าคนปกตินะครับตามสภาพของ ร่างกายที่เกิดขึ้นนะครับว่าเขาสามารถที่จะทำงานอะไรได้บ้างนะครับ
ครับจริงๆกลุ่มคนพิการเนี่ยก็อยู่ในตลาดแรงงานไม่น้อยเหมือนกันนะในประเทศไทยของเรา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เราก็พยายามที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้เขาสามารถที่จะ upskill reskill ได้อย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็มีงานหลายอย่างมากมายนะครับที่เขาสามารถทำงานได้และทำได้ดีด้วยครับ
ครับผมนะอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้สูงอายุเห็นโอ้โหจริงๆของเราเนี่ยก็เข้า สัก 20% ได้แล้วนะฮะ ตรงนี้คือเราสามารถดึงศักยภาพของกลุ่มผู้สูงอายุที่จริงๆหลายคนบอกว่าเอ๊ะเกษียณแล้วแต่ว่ายังมี แรงยังมีสมองยังมีวิสัยทัศน์ที่จะช่วยเหลือประเทศได้
เรียนอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการทางการแพทย์เจริญขึ้นนะครับ จะสังเกตผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ดูแล้วไม่ได้ดูแล้วสภาพทางร่างกายก็ดูไม่ได้แก่นะครับไม่ได้มี สภาพเหมือนกับ ในอดีตที่ผ่านมาและความรู้ความสามารถมันสมองต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำงานได้นะครับ และในส่วนหนึ่งเนี่ยในของกรมพัฒนาฝีมืองานเราก็นะครับมีหน้าที่ที่จะดูแลคนกลุ่มนี้ นะครับหลังจากที่เข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้ว ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ทีนี้อยากนำเรียนคุณเจตอย่างนี้นะครับกับท่านผู้ชมว่าเป้าหมายของผู้สูงอายุ บางครั้งเนี่ยเราจัดให้มีการฝึกฝีมือแรงงานเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่ได้มีเป้าว่าเขาจะต้องได้ไปมีงานทำ อย่างเดียวนะครับ
ครับ
อย่างหนึ่งก็คือว่าอยากจะให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยดีขึ้นนะครับการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆนะครับฝึกอาชีพเนี่ยทำให้ชีวิตมันมีคุณค่า
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับมีกิจกรรมมีสันทนาการทำให้ชีวิตมีคุณภาพนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ที่ สังคมเนี่ยสำคัญมากคือที่บอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมใช่ไหมครับก็พอมีกิจกรรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีกิจกรรมนะครับมีความสุขครับ
ครับ ครับผมก็คือธงหลักจริงๆสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยคือไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะไปให้ไปทำงานหาเงินอย่างเดียวเหมือนกับชนกลุ่มวัยที่อยู่ในช่วงใช้แรงงาน
ครับ ครับ
แต่อันนี้คือถ้าเขาสามารถทำได้ก็ทำแต่ว่าต้องทำอย่างมีความสุข
ใช่ครับใช่ครับ
รวมถึงแค่จริงๆแค่มาอบรมแค่มาพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนเติมใจให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ
ใช่ครับก็เป็นกิจกรรมที่เขาสามารถมาร่วมได้ใช่ไหมครับเหมือนกลุ่มอาชีพหลายๆกลุ่มอาชีพที่เราจัดตั้งขึ้นมานะครับก็จะมีแยกเป็นว่าบางคนก็จะมาทำเพื่อเป็นรายได้นะครับเสริมที่จะ
ครับ
เป็นรายได้เข้ามาดูแลตัวเองและครอบครัวด้วยแต่บางคนนะครับมาเนี่ยได้มาสังสรรค์กับเพื่อนๆได้มาทำมีกิจกรรมเนี่ยทำให้มีเรื่องที่จะออกจากบ้านทุกวันใช่ไหมครับไม่
ครับ
เฉาเหงาหงอยอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับมีกิจกรรมก็เป็นการสร้างให้ชีวิตมีคุณภาพ นะครับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ครับผมสร้างคุณค่าให้กับพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับจริงๆเรากำลังจะจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่
ขอบคุณครับ
30 นะครับรวมถึงการแข่งขันฝีมือคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 10 ด้วยอยากให้ท่านเล่าให้ผู้ชมฟังครับว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างไรมาบ้างครับ
อธิบายอย่างนี้นะครับว่านี่ตรงนี้เป็นเวทีเลย นะครับเมื่อมีการแข่งขันเกิดการพัฒนาใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นการจูงใจให้แรงงานเนี่ยมีการแข่งขันให้มีฝีมือทักษะแรงงานสู่มาตรฐานที่สากล พอแรงงานมีฝีมือที่เป็นทักษะมาตรฐานสากลเนี่ย คนที่เข้าแข่งขันเนี่ย ถามว่ามีโอกาสมากเลย ที่จะได้งานนะครับทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ แล้วการที่ได้รางวัลเนี่ยมันก็เป็นเครื่องการันตีใช่ไหมครับว่า ฉันเนี่ย มีได้รางวัลนี้มาเนี่ย เป็นใบนำทางเลยที่จะทำให้ ได้รายได้ที่มากขึ้นนะครับที่สามารถมาดูแลตัวเองและครอบครัวนะครับแล้วก็การแข่งขันฝีมือแรงงานเนี่ยก็เป็นกลไกนะครับที่จะทำให้พอแรงงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ มากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
มันก็ส่งผลกับเศรษฐกิจของประเทศใช่ไหมครับเพราะเรามีแรงงานคุณภาพครับ
ครับผมเห็นภาพชัดเจนฮะคนที่เข้ารอบเนี่ยโอ้โหแน่นอนเลยโอกาสที่จะมีงานทำเนี่ยแล้วก็มีเงินเดือนสูงๆเนี่ยโอ้โหสูงมาก
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่ามันเป็นการกระตุ้นคนที่เข้าร่วมแข่งขันตั้งแต่ระดับรากหญ้าเลยใครที่จะเข้าแข่งขันเนี่ยมันแหมไม่ใช่อยู่ดีๆเดินเข้าไปแข่งเลย
ใช่ก็ต้องฝึก
ต้องฝึกฝน
ใช่ไหมครับต้องฝึกฝนแข่งก็เหมือนแข่งกีฬาครับคุณเจตนะครับใช่ไหมครับพอฝึกมามันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยที่ได้ฝึกเนี่ย
ครับ
ได้เข้าแข่งขันทุกคนที่เข้าแข่งขันก็มีฝีมือ
ครับ
ถูกไหมครับ เป็นการยกระดับโดยตัวนะครับแล้วก็มันมีเวทีไงครับคุณเจตภูมิภาค ไประดับประเทศ และคนที่ชนะระดับประเทศเราก็ส่งไปแข่งขันทั้งระดับของอาเซียนเอเชียและนานาชาติโอลิมปิกของแรงงานนะครับ
ครับ ครับตอนนี้ถึงระดับไหนอย่างไรแล้วก็การแข่งขันการส่งน้องๆเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยฮะเป็นกี่ประเภทครับ
คืออย่างนี้ครับเราแข่งมาเนี่ยระดับภูมิภาคเนี่ยปี67เราแข่งมาแล้วนะครับตอนนี้เข้าปี68เนี่ยก็คนที่ชนะระดับภูมิภาคเนี่ยก็มาแข่งกันแล้วพอหลังจากนี้เราก็ได้ผู้ชนะใช่ไหมครับเราก็จะไปแข่งต่อละทั้งระดับอาเซียนที่ฟิลิปปินส์ในเดือนสิงหานะครับแล้วก็ที่เซี่ยงไฮ้ปลายปีนี้ครับเข้าใจว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับสาขาเนี่ย มีมากมายนะครับ ขออนุญาตเพราะว่าสาขาเนี่ย
เยอะจริงๆฮะ
เยอะจริงๆนะครับเพราะ27สาขานะครับ
ครับผม
ผมขออนุญาต อ่านนะครับสาขาแมคคาทรอนิกนะครับสาขาเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์สาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ สาขามาตรวิทยาด้านมิติสาขาระบบอัตโนมัติด้านอุตสาหกรรม สาขาปูกระเบื้องสาขาเทคโนโลยีไฟฟ้าในอาคารการก่ออิฐ สาขาไม้เครื่องเรือน สาขาการต่อประกอบมุมไม้ เทคโนโลยีระบบทำความเย็นเทคโนโลยีสารสนเทศเทคโนโลยีเว็บการจัดดอกไม้แฟชั่นเทคโนโลยีกราฟิกดีไซน์เทคโนโลยียานยนต์การบริหารอาหารและเครื่องดื่ม แต่งผมความมั่นคง ปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ การสร้างโมเดลเกม3มิติการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย สาขานี้เราได้แชมป์โลกมาจากเมืองลียงประเทศฝรั่งเศสเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
สาขาเครื่องกลนะครับสาขาเครื่องกลเครื่องกัดนะครับแล้วก็เครื่องกลึงเทคโนโลยีสีรถยนต์เทคโนโลยียานเชื่อม การประกอบอาหารนะครับ ซึ่ง นำเรียนนี้ครับเห็นไหมครับว่ามันหลากหลายมาก
ครับ
ตั้งแต่งานทั่วไปนะครับงานที่เราเจอกันใน โลกในชีวิตประจำวันที่ทำอาหารทำผมอะไรอย่างนี้ก็มีจนถึงไฮเทคโนโลยีนะครับที่เราแข่งกันเพราะว่า ตอนนี้เป็นยุคที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับก็ เราแข่งสาขาครบเกือบทุกสาขาที่สามารถที่จะไป ต่อยอดที่จะไปแข่งกับ ระดับ ชาตินะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ใคร
ครับผมเห็นภาพชัดเจนนะฮะอันดั้งเดิมอันไหนที่มันยังพอมีอาชีพอยู่มันยังมีงานอยู่เนี่ยเราก็ไม่ได้ทิ้งอันเดิมอันใหม่ที่มันเปลี่ยนแปลงมันพัฒนาตามโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเราก็บรรจุลงมาในสาขาที่จะส่งเข้าเราก็สู้เหมือนกัน
นะครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับ
ครับชัดเจนมากๆแล้วก็ที่ท่านบอกได้เพิ่งได้แชมป์จากฝรั่งเศสมามันเข้ากับเทรนด์โลกด้วยนะฮะแล้วเราได้แชมป์ระดับนานาชาติมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะผู้สูงอายุแน่นอนเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะฮะที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเป็นไปทั่วทั้งโลกนะฮะตอนนี้แข่งระดับภูมิภาคเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่ปี67ครับ
ครับผม
ฮะ
นะฮะแล้วก็กำลังจะ แข่งระดับประเทศเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่ช่วงหน้ามีตัวแทนจากน้องๆเยาวชนฮะสาขาเทคโนโลยีเว็บนะฮะแล้วก็สาขากราฟิกดีไซน์จะมาร่วมพูดคุยเล่าถึงประสบการณ์ที่จะไปแข่งขันระดับประเทศกับท่านด้วยนะครับ
ครับ
พักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามพร้อมกันครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
อัปเดตทุกเรื่องราว เกาะติดทุกสถานการณ์กับ NBT ติดตาม NBT ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok และ X แค่กดติดตามก็ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ NBT ที่เดียวครบทุกเรื่องราว ทุกที่ทุกเวลา กดติดตาม NBT แล้วมาเชื่อมต่อทุกความเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงที่ 2 ของ NBT มีคำตอบนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ 30 นะครับ แล้วก็การแข่งขันฝีมือคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 10 นะครับ 22 23 มีนาคมที่จะถึงนี้แล้วนะครับ จริงๆปีที่ผ่านมามีการคัดเลือกระดับภูมิภาคเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีตัวแทน 2 คนนะฮะจากระดับภูมิภาคที่จะมาแข่งขันในระดับประเทศอยู่กับเราแล้วครับต้อนรับน้องสหพรสาลีนะครับนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกสาขาเทคโนโลยีเว็บครับแล้วก็น้องเชษฐการนุ่มเหลือนะครับนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกสาขากราฟิกดีไซน์สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
น้องๆสองคนเป็นตัวแทนนะครับท่านอธิบดีคัดเลือกมาอย่างดี
ครับ ครับ
นะฮะจาก4ภาคทั่วทุกภูมิภาคจากประเทศไทยของเรา
ครับ ทั่วภูมิภาคครับ ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือนะครับที่ใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
เรามี ผู้แข่งขันมาทั้งประเทศนะครับนี่คือยอดฝีมือที่จะเข้ามาแข่ง
ครับ
ในระดับ ชาติในวันนี้นะครับวันที่
ครับ
22-23 ที่ถึงนี้ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวเองหน่อยน้องสหพรก่อนเลยฮะ
ครับผมนายสาพรสาลีครับเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกอีเทคครับ แข่งขันทักษะ เทคโนโลยีเว็บครับผมอายุ 20 ปีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมนายเชษฐการนุ่มเหลือนะครับมาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกอีเทคครับผมก็ผมเรียนสาขากราฟิกดีไซน์ครับผม
ครับผมเนี่ยท่านอธิบดีผมไม่อยากรู้เหมือนกันเวลาคนเราเนี่ยจะไปแข่งขันหรือว่าจะไปเก่งอะไรสักด้านหนึ่งเนี่ยจริงๆเขาต้องใช้ความพยายามหรือจริงๆเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมา
ผมคิดว่าเป็นความพยายามมากกว่า นะครับเพราะตรงนี้ จะต้องมีการเตรียมตัว ที่ถูกต้องด้วยนะครับว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับต้องพร้อมทุกอย่างเลยนะครับทั้งตัวน้องเอง ที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะ เป็นตัวแทนต้องแข่งให้ชนะนะครับ
ครับ
รวมถึงการสนับสนุนของอาจารย์นะครับ อาจารย์ที่แนะนำอย่างถูกวิธีนะครับก็คือฝึกอย่างถูกวิธีนะครับแล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นก็อยู่ที่น้องนะครับว่ามีความตั้งใจที่จะมุ่งมั่นแค่ไหนนะครับให้ความสำคัญแล้วก็ฝึกหนักแค่ไหนที่มาอย่างนี้เชื่อนะครับว่าไม่ได้มาง่ายๆ
ครับ
ครับต้องฝึกหนักมากกว่าจะชนะตรงนั้นมาเพื่อจะมาแข่งตรงนี้
ครับเดี๋ยวต้องไปย้อนถามฮะสาขาเทคโนโลยีเว็บจุดเริ่มต้น
นะครับ
เรารู้ได้ยังไงฮะว่าเรามีความถนัดหรือเราทำไอ้เรื่องเว็บอะไรอย่างเงี้ยได้ฮะ
ก็คือพี่เขาเขียนเว็บแล้วมาอวดผมบ่อยๆอะครับผ่านทางโทรศัพท์มือถือผ่านทางคอมพิวเตอร์เนี่ยครับว่า เขาทำอย่างนี้ออกแบบเป็นมีเอฟเฟกต์มีใส่หลังบ้านมีทำอย่างนี้นะครับ ผมก็รู้สึกสนใจพี่ครับทำยังไงผมก็ให้พี่เขาสอนมา พี่เขาก็จะสอนผมเป็นพื้นฐานทั้งหมดนะครับว่าเขียนอย่างนี้ สามารถทำได้ ประมาณนี้นะนี่คือพื้นฐาน ส่วนเรียนลึกๆก็ค่อยไปเรียนที่วิไลเอาเขาบอกงี้ครับ
จุดเริ่มต้นคือพี่เอามาอวดก่อน
ครับผม
<laughs> เป็นพี่แท้ๆไหม
ไม่ครับ
แถวบ้าน
ครับผม
เอามาให้ดูอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
เราเห็นแล้วเราก็
สนใจครับครับผม
สนใจเลย แล้วเราก็ยังไงฮะเริ่มไปศึกษาเลย
ผมก็ เริ่มศึกษาเลยครับ ตอนเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนพวกช่วงม.1 ช่วงมัธยมต้นนะครับว่า เขียนยังไงบ้างมีอะไรบ้างแต่ว่าผมไม่ได้ลงลึกเพราะว่าผมไม่รู้ว่าควรจะลงลึกไปทางไหนบ้างครับ ก็คือผมก็เรียนไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับสำหรับเรียนนี้ผมก็เลยไปสมัครที่วิทยาลัย ภาคตะวันออก e-tech เนี่ยครับเพื่อ ผมเห็นว่าเขามีสาขาเว็บในการสอนเขียนอยู่นะครับผมก็เลยว่า เข้าไปแล้วผมก็เลยไปลองเขียนครับตอนช่วงปวชนะครับว่า มีสาขาอะไรบ้างก็คือจะมีเขียนเป็นพวก programming เลยกับมีออกแบบเทคโนโลยีเว็บเนี่ยครับมีกราฟิกมีอะไรพวกนี้ครับ ผมก็รู้สึกสนใจทางเว็บมากกว่าครับเพราะว่าเขียนโปรแกรมแน่นเกินไปผมก็ จับทางไม่ค่อยถูกครับ
ครับ
ผมก็เลยไปแล้วทีนี้ก็มาต่อตอนปวสนะครับ พอดีอาจารย์เขาส่งทางไลน์มาว่ามีการแข่งขันทาง WorldSkills นะครับผมก็เลยแบบรู้สึกสนใจครับผมก็เลยกดตอบตกลงในการสมัครไปครับ
จุดเริ่มต้นแหมพี่เอามาให้ดูอยู่อย่างนั้น
ครับ
พอถึงเวลาแหมไม่รู้จะไปทางไหนลองไปทางนี้ดูก็รู้สึกสนใจด้วยเป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจ
ครับ
ค้นพบตัวเอง
ของเรา <laughs> ครับผมนะฮะแล้วเอาจริงๆพอมาเรียนเนี่ย มันยากมันง่ายมันเหมือนที่เราคิดเอาไว้ไหมฮะ
ก็ยากนะครับมันก็ไม่ค่อยเหมือนที่เราคิดไว้เท่าไหร่ครับเพราะเราเรียนอย่างคือผมเรียนแค่พื้นฐานเนี่ยครับพอมาเจออย่างนี้ผมก็รู้สึกสนุกนะครับเพราะว่าเวลาบางทีแก้โจทย์แก้ปัญหาเนี่ยครับ บางทีเวลาเจอโจทย์ที่อาจารย์เขาให้มา ไหนลองทำตามแบบของอาจารย์อย่างนี้มาครับ ผมก็สนุกไปกับมันครับ
ครับแล้วพอเขามีสมัครพอสมัครปุ๊บยังไงฮะ
พอสมัครปุ๊บก็ฝึกซ้อมครับ ซ้อมทั้งช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนนะครับผมซ้อมเองบ้างซ้อมนอกเวลาบ้างนะครับ ครับผม
แล้วก็เข้ารอบมา
ครับแล้วเข้ารอบมาครับ
เหมือนที่ท่านอธิบดีบอกเลยว่า เนี่ยมันต้องเกิดจากความพยายามด้วยนะฮะ ก็เข้ารอบมาได้ด้วยการฝึกฝนการใส่ใจสนใจของเรา
ใช่ครับ
ครับผมสาขาดีไซน์บ้างฮะ
ครับผมส่วนตัวผมนะครับก็ ย้อนไปช่วงมัธยมก็ชอบวาดรูประบายสีอยู่แล้วครับเป็นพื้นฐานเลยแล้วก็พอมาช่วง ศึกษาปวชครับก็เข้ามาเรียนที่เทคก็เวลามีวิชาออกแบบอะไรเงี้ยครับออกแบบโลโก้ออกแบบโปสเตอร์ก็ เพื่อนๆก็จะคอยมาให้คำแนะนำว่าเอ้ยทำแบบนี้ทำยังไงมันแบบสวยมากอะไรเงี้ยครับผมพอมาปวสก็วิทยาลัยมีแข่งขันภายในก่อนครับผมก็เลือกลงแข่งดูเพราะว่าแบบอยากลองเหมือนกันครับก็แข่งก็มีแพ้บ้างชนะบ้างครับผมแล้วก็พอมา ใกล้ๆจะปิดเทอมครับผมก็มี WorldSkills อาจารย์ก็เชิญชวนให้ลองแข่งดูไหมผมก็ตอบตกลงไปเหมือนกันครับก็ได้ฝึกซ้อมฝึกฝนไป แล้วก็ได้เหรียญทองแดงระดับภาคมาครับผม
ครับ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะแข่งขันในระดับ วิทยาลัยระดับภาคอะไรเนี่ยฮะคือเราเตรียมตัวยังไงฮะ
ก็ส่วนมากก็ ฝึกซ้อมเองครับผมก็ มีศึกษาตามเว็บบ้างแล้วก็มีอาจารย์ให้คำแนะนำเรื่อยๆเลยครับผม
ครับผมก็ยังต้องฝึกซ้อมยังต้องมีความพยายาม
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าอันนี้เหมือนจะมีแม่มีพรสวรรค์ติดมาด้วยนะฮะชอบแนวทางนี้อยู่แล้วด้วย
คือเรียนคุณเจตอันนี้นะครับกับน้องๆรวมท่านผู้ชมด้วยก็เริ่มต้นอย่างนี้นะครับค้นพบตัวเองว่าชอบพอชอบใช่ไหมครับไอการที่มาฝึกการที่จะทำเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องลำบากเพราะเป็นเรื่องที่ชอบใช่ไหมครับทำไปก็มีความสุขไปใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดที่ทำอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่า
ครับ
ทำแล้วมีความสุขแล้วมีการพัฒนาตัวเองและได้คำแนะนำที่ถูกวิธี ก็ไปในทางที่ถูกต้องนะครับก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เห็นอนาคตชัดๆอยู่แล้วว่าน้องสองคนนี้จะเป็นยังไงใช่ไหมครับพอต่อไปนะครับนี่ได้เหรียญทองแดงมาแล้วรอบหนึ่งถ้าตรงนี้เข้ามาแข่งเนี่ยยังไงยังไงก็เป็นคนที่ เป็นชื่อของคนที่มาแข่งนี่ก็ยากแล้วถ้าก็ให้กำลังใจถ้าน้องได้รางวัลขึ้นมาตรงนี้ไปไกลเลยครับ ก็เป็นคนที่จะถูกแย่งตัว ทั้งในและต่างประเทศ
ครับ
นะครับค่าแรงก็ต้องสูงขึ้นตามเหรียญรางวัลที่ได้ครับพูดง่ายๆนะครับเพราะว่ามีเหรียญรับรองมาตรฐานสากลในการแข่งขันฝีมือแรงงานเราอยู่แล้วนะครับว่าสองคนนี้เก่งจริง
อืม ครับ
ครับ
นี่อันนี้เหรียญระดับภาคนี่ได้เหรียญอะไรกันมาบ้างครับ
ผมได้เหรียญทองครับผม
ผมเรียนทองแดงสาขากราฟิกดีไซน์ครับผม
ครับผมอันนี้ระดับภาคแล้วเวลาคัดมาแข่งระดับประเทศนี่ยังไงฮะ
ก็มาจากคนที่ได้เหรียญรางวัลจากทั่วประเทศก็มาแข่งอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับตอนนี้ทุกภาคมาแล้ว มาแข่งกันนะครับเอาง่ายๆนะครับว่า ตรงนี้ก็เหมือนแข่งกีฬานะครับ
ครับ
ผ่านระดับภูมิภาคมาแล้วตอนนี้มาแข่งกีฬา ระดับชาติก็คือแข่งในศูนย์กลางของประเทศแต่ตรงนี้ ก็จะเป็นจุดต่อครับว่าคนจะไปต่อต้องได้แชมป์จากที่นี่เราจะส่งคนที่ได้แชมป์จากที่นี่ไปแข่งต่อระดับนานาชาติอย่างที่ผมนำเรียนว่าไปฟิลิปปินส์นะครับในเรื่องของระดับของอาเซียนนะครับและต่อไปที่ประเทศจีนที่เซี่ยงไฮ้ต่อไปนะครับมีเวที ต่อไปเรื่อยๆนะครับครับ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันจะได้เรื่องของงานเรื่องของค่าตอบแทนที่มันจะสมน้ำสมเนื้อกับฝีมือของเรา
ใช่ ฝีมือ ครับ
ชัดเจนนะฮะตอนนี้ใกล้แล้วนะฮะการแข่งขันระดับประเทศอ้าวการเตรียมความพร้อมเตรียมตัวของแต่ละคนนี่เป็นยังไงมั่งหรือว่าเอาปัญหาอุปสรรคด้วยก็ได้ว่าเราเจอปัญหาเจอความกดดันอะไรยังไงบ้าง
ครับปัญหาของผมเจอก็คือพวกเขียนโปรแกรมเนี่ยครับผมไม่เข้าใจบางตัวนะครับ แล้วบางที ผมเขียนคนเดียวที่บ้านเนี่ยครับผมก็จะไม่มีอาจารย์คอยบอกผมเนี่ยครับ
ครับ
ว่าเป็นยังไงว่าโปรแกรมเนี่ยควรใช้ยังไงผมก็ search หาทางอินเทอร์เน็ตแล้วบางทีผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีครับจนผมต้องมาที่วิไลครับเพื่อมาคุยกับอาจารย์อีกทีครับว่าใช้ยังไงครับ
บางทีมันเป็นเรื่องที่แบบ นอกตำรามันอยู่นอกห้องเรียนบางทีเราก็ต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็ต่อให้มีอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะตอบข้อสงสัยของเราได้ทั้งหมดซะทีเดียวมันก็ต้องเรียนรู้เก็บประสบการณ์ไปใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
วันนี้เป็นห้วงเวลาที่น้องทำที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้อยู่ที่วิทยาลัย
อืม
นะครับก็ ในห้วงเวลาอาจจะฝึกตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนั้นก็อาจารย์ก็คงจะไม่สะดวกนะครับก็ต้องอย่างที่น้องก็บอกก็ต้องกลับมาที่วิทยาลัยมาหาอาจารย์
ครับ
นะครับ
ก็ต้องมีเทรนเนอร์มีคนที่เป็นพี่เลี้ยงคอยดูแล
ต้องมีเทรนเนอร์
แล้วอย่างนี้เราเตรียมความพร้อมที่จะแข่งขันนี่มั่นใจแค่ไหนฮะตอนนี้ได้เหรียญทองระดับภาคมาแล้ว
ครับต้องมั่นใจ100%นะครับเอาให้ได้ครับผม
ระดับประเทศ ซ้อมเยอะไหม
ซ้อมเยอะครับ
อืม
ซ้อมบางทีก็นอนน้อยบ้างครับ
อืม
เพราะต้องเตรียมความพร้อมให้พร้อมที่สุดครับ
นี่เครียดไหมเนี่ย
เครียดครับ
เครียดเหมือนกันนะ <laughs> ครับผมอ่ะครับ
ก็คือปัญหาของผมส่วนมากอาจจะเป็นความมั่นใจในตัวผมนะครับ ก็ เวลาออกแบบมันก็กราฟิกมันก็จะมี ไม่มีผิดไม่ถูกครับ มันจะมีแต่สวยกับไม่สวยอะไรเงี้ยครับก็บางทีก็เวลาซ้อมคนเดียวมันก็จะแบบเหมือนเราทำไปแล้วแบบเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันโอเคหรือยังครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราได้อยู่กับอาจารย์เขาก็จะคอยไกด์ให้ว่าเฮ้ยปรับตรงนี้ดีไหมตรงนี้เพิ่มอะไรดีไหมอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับก็เป็นความมั่นใจในตัวเองมากกว่าที่อาจจะกังวลครับผมใช่
อืม ใกล้แข่งแล้วเราเตรียมความพร้อมยังไงบ้างฮะ
ก็ยิ่งช่วงนี้ก็ต้องยิ่งซ้อมให้มากขึ้นครับผมเพื่อจะเตรียมความพร้อมในการแข่งขันครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
ก็พยายามเต็มที่
เต็มที่ครับผม
ใช้เวลาเยอะไหมฮะ
ก็แบ่งเป็นช่วง part เช้ากับ part เย็นครับผมก็เต็มที่ครับผม
ครับ
ใช่
กดดันเครียดไหม
มากๆครับผม
โอ้ นะฮะให้ท่านอธิบดีได้เผื่อให้แนวทางกับน้องทั้งสองคนรวมถึงน้องคนอื่นๆที่กำลังจะแข่งขันระดับประเทศครับ
ก็เรียนอย่างนี้นะครับน้องๆเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือสมาธิ เวลาแข่ง นะครับใครบางครั้งเนี่ยฝีมือเท่าๆกัน วัดกันตรงนี้เลยว่าใครนิ่งกว่ากันสมาธิ มีมากกว่ากันแค่นี้ครับนะครับก็ทำใจให้สบายนะครับ ทำเหมือนกันที่เราซ้อมมานะครับหลายครั้งที่การแข่งเนี่ยที่พลาดไปก็ ใช่ไหมครับเกิดการตื่นเต้นไม่มีสมาธิเนี่ยก็เลยแพ้นะครับเชื่อว่าทุกคนมาเนี่ยมีฝีมืออยู่แล้วก็ขอให้น้องๆมีสมาธินะครับมีความแน่วแน่ตั้งใจแล้วก็ทำใจให้สบายๆนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น ทางที่จะทำให้ชนะนะครับมีสมาธิครับ
ครับผมโอ้ท่านอธิบดี แหมให้แนวทางนะฮะนึกภาพตามออกเลยคือเวลาซ้อมเวลาเนี่ยบางทีซ้อมอยู่บ้านซ้อมอยู่ที่วิทยาลัยเนี่ยทำได้แต่พอมาเจอความกดดันมาเจอคู่แข่งมาเจอเสียงดังความเครียดโอ้โหถ้าสมาธิไม่อยู่นี่ยากเหมือนกันนะฮะ
ตื่นเต้น ใช่ครับ
ครับท่านครับ จากระดับประเทศเสร็จแล้วเราไปอาเซียน อะไรยังไงต่อฮะ
คือ มีนะครับ แข่งขันฝีมือเนี่ย เรียนอย่างนี้นะครับว่ามีแข่งขันฝีมือ แรงงานระดับภาคนะครับ แข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ WorldSkills Thailand National Competition ก็ที่จัดตรงนี้นะครับแล้วก็มีแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนนะครับ WorldSkills อาเซียน 2025 นะครับ แข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียนะครับ ก็ WorldSkills เอเชีย 2025 แล้วก็สุดท้ายนะครับคือแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ WorldSkills
ครับ
ก็เทียบเป็นกีฬาก็โอลิมปิกอะครับนะครับก็คือไอ้ตรงนี้ใครชนะมาอย่างที่ผมนำเรียนว่าเป็นความภูมิใจมากปีที่แล้วเราได้มา1เหรียญทองนะครับของ WorldSkills ครับ
ครับผม ครับผมสุดยอดมากๆนะครับผมก็ถ้าชนะระดับประเทศได้ไปต่ออีก3 step นะฮะก็คือระดับอาเซียนนะฮะครั้งที่14ที่เมืองมะนิลาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็ถ้าได้ไปต่อเอเชียครั้งที่3ที่ไทเปไต้หวัน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็โอ้โหนานาชาติปีหน้าใช่ไหมครับท่าน
ที่เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะฮะส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกๆคนที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วย
ครับ ครับ ครับ
ครับผมท่านครับสุดท้ายหลายคนชมรายการแล้วบอกว่าเอ๊ะแบบนี้อยากไปดูพาลูกพาหลานไปดูเผื่อว่าครั้งต่อๆไปจะได้เอาเข้าแข่งด้วยอย่างเงี้ยไปชมได้ไหมฮะการแข่งขันที่ประเทศไทยของเรา
ครับก็เรียนเชิญประชาสัมพันธ์นะครับ ขอเชิญชวนนะครับ ไปให้กำลังใจ เยาวชนของเรานะครับที่แข่งขัน ฝีมือแรงงานนะครับครั้งนี้ ท่านจะได้เห็นนะครับว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกนี้เลย นะครับเราจัดที่เมืองทองธานีฮ11ถึง12นะครับวันที่ 22 ถึง 23 มีนาคมนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเวทีนะครับที่จะ เมื่อมีการแข่งขันจะมีการพัฒนาใช่ไหมครับก็จะส่งเสริมให้ประเทศเราเนี่ยพัฒนาอย่างที่ผมนำเรียนเรามีทุกสาขาท่านไปดูนะครับ และนอกจากนี้นะครับเรามีการแข่งขันฝีมือแรงงานคนพิการครั้งที่ 10 ในพื้นที่เดียวกันด้วย นะครับ อยากให้ท่านไปเห็นนะครับว่า คนพิการไม่ใช่เป็นภาระนะครับมีศักยภาพ สามารถทำงานอยู่ในสังคมได้นะครับท่านไปให้กำลังใจเขานะครับแล้วก็เขาจะโชว์ให้ท่านเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นภาระของสังคมนะครับสามารถอยู่กับเราได้ครับ
ครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งการกระตุ้นนะฮะการแข่งขันของน้องๆเยาวชนพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็แน่นอนเลยในอนาคตเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อน ภาพรวมของประเทศอย่างชัดเจนอย่างแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีครับ ขอบพระคุณน้องๆทั้งสองคนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้ครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับท่าน คนของผมทั้งนั้น เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
สวัสดีครับท่านรอง ท่านกำลังมองหานาฬิกาเรือนไหนอยู่หรอครับ
พอจะมีนาฬิกาตัวท็อปที่เหมาะกับผมบ้างไหม
เรือนนี้เลยครับเหมาะกับท่านรองเป็นอย่างมากเลยครับ กระจกสามารถปรับให้มีความขุ่นมัว ตัวเรือนทึบไม่มีความโปร่งใสครับ ส่วนด้านใต้ตัวเรือนเนี่ยมีช่องลับเล็กๆ เหมือนกับท่านที่ชอบแอบรับเงินสินบนจากนายทุนสีเทาดำขาว ได้ทั้งหมดเลยครับผม
แล้วทำไมหน้าปัดไม่มีเลข12
มันเป็นดีไซน์ครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีความเที่ยงตรง ชอบเงินหัวประมูล ชอบกินสตางค์
เฮ้ย แต่จะว่าไป มันก็เหมาะกับผมดีเหมือนกันนะ
ครับ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยโกงจนเหมือนเป็นเรื่องปกติ
ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น
รับสักเรือนไหมครับท่าน
ไม่อะครับ
พบเบาะแสการทุจริตอย่าปล่อยเฉย เจอ แจ้ง จับ หากมีการยึดทรัพย์ เจ้าหน้าที่รัฐที่ร่ำรวยผิดปกติ มีสิทธิ์รับเงินรางวัลสินบนตอบแทนสูงสุด 100 ล้านบาท ภายหลังคดีสิ้นสุดแล้ว และทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน เมื่อทุจริตอย่าคิดว่ารอด รับโทษทางกฎหมาย ปรับ 100,000 ถึง 400,000 บาท ยึดหรืออายัดทรัพย์ จำคุกตลอดชีวิต และโทษสูงสุด ประหารชีวิต ร่วมกันตัดวงจรสินบน ไม่ทนทุกการทุจริต พบเบาะแสการทุจริต แจ้ง 12